ขบวนคาราวานดับไฟป่าและฝุ่นควันภาคเหนือเดินทางออกจากหน้าศูนย์ประชุมและการแสดงสินค้านานาชาติ GMS เทศบาลนครเชียงรายอำเภอเมืองเชียงราย มีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานปล่อยขบวนพร้อมกับมอบนโยบายไปนะครับ โดยปีนี้ก็ยังคงเน้นย้ำการแก้ปัญหา 3 จุดหลักคือ เมือง ป่า และพื้นที่เกษตรกรรม ตั้งเป้าลดการไหม้ของป่าให้ได้20%และในพื้นที่เกษตรกรรมให้ได้10%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ส่วนในเมืองก็จะเน้นตรวจควันดำรถและอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นด้วย ในด้านเทคโนโลยีครับนี่ครับ ทางกรมป่าไม้เขาจะนำอากาศยานไร้คนขับหรือว่า UAV ซึ่งจะมีเรดาร์สามารถสแกนพื้นที่เกิดไฟป่าได้ทันที มาช่วยประเมินการทำงานดับไฟป่า และความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานด้วยครับ
ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่มีความกว้างหรือ มีพื้นที่จำนวนมากโดรนลำเล็กอาจจะบินอย่างไม่ทั่วถึงเราก็มี เรียกว่า fixed wing บินครั้งหนึ่งได้พื้นที่ถึงประมาณ 30,000 ไร่ บินได้ครั้งละชั่วโมงนะครับที่ระดับความสูงที่เหมาะสมนะฮะก็จะถ่าย ชี้เป้าได้อย่างทันท่วงทีว่ามีสถานการณ์ไฟป่าอยู่ตรงไหน และนำมาวางแผนในการจัดวางกำลังเข้าพื้นที่ ครับถ้าลาดตระเวนทางเท้าด้วยเจ้าหน้าที่เองอาจจะช้าไม่ ทันในการไฟลูกนั้นอาจจะเป็นไฟที่ใหญ่ขึ้นทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น
ส่วนการแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันข้ามแดนก็จะมีการหารือกับประเทศเพื่อนบ้านภายใต้กรอบความร่วมมือในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับยกระดับการแก้ปัญหาฝุ่นข้ามแดน โดยปีนี้ไทยจะเสนอให้ประเทศต่างๆช่วยกันลดจุดความร้อนให้ได้30%ขณะที่ไทยเองก็มีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะครับจะลดจุดความร้อนให้ได้ลงเนี่ย 20% จาก 65,000 จุดในปีที่ผ่านมาครับ